เช้าๆแบบนี้นะครับคุณผู้ชมลองออกมาเดินเที่ยวตลาดนะครับมีของกินอากาศสดชื่นวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดสดปิ่นทองนะคุณผู้ชมเราจะมาตามหาร้านพริกแกงรสเข้มแล้วก็ร้านข้าวแกงรสเด็ดมาเล่นเกมชิงเงินรางวัลจากกนกวรรณ 1,500 บาท
ช่วงซื้อง่าย ขายง่ายได้โชคกับพริกแกงกนกวรรณ
คุณผู้ชมครับมาถึงแล้วร้านพริกแกงรสเข้มครับวันนี้เป็นร้านแม่วาสนานะครับสวัสดีครับคุณแม่เปิดที่ตลาดสดปิ่นทองนี่มากี่ปีละ
30ค่ะ
พริกแกงอะไรขายดีสุด
ทุกอย่าง <laughs> ขายดีทุกอย่าง
ทุกอย่างเลยขายดีหมดมีร้านข้าวแกงในตลาดนี้ร้านไหนใช้ของเราบ้าง
ร้านเจ๊ป้อมจ้ะ
ร้านเจ๊ป้อมเหรองั้นเดี๋ยวเราจะไปชวนเขามาเล่นเกมกับคุณแม่สู้ไหมครับ
สู้ค่ะ
สู้นี่ชื่อวาสนาแล้วแต่วาสนานะจ๊ะ มาถึงแล้วครับร้านข้าวแกงรสเด็ดนะครับข้าวแกงแม่ป้อมนะครับที่เป็นลูกนะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่คุณแม่ถึงเรานี่กี่ปีแล้วขายมา
40 ปีแล้วค่ะ
40 ปีวันหนึ่งทำกี่อย่าง
10 กว่าอย่างค่ะ
10 กว่าอย่างแล้วอะไรขายดีสุด
แกงเขียวหวานนี่ค่ะ
แกงเขียวหวานอร่อยเพราะว่า
ใช้พริกแกงกนกวรรณนี่ค่ะ
นี่ไงใช้พริกแกงกนกวรรณนะครับคุณผู้ชมวันนี้เราจะชวนไปเล่นเกมชิงเงินรางวัล 1,500 สู้ไหม
สู้ค่ะ
เย้ เอาละครับเราจะเริ่มแข่งเกมกันแล้วนะฮะถ้าเกิดว่าผมบอกตะบวยให้ยก
ตะหลิว
ตะหลิว
อย่าพลาดนะถ้าบอกตะหลิวให้ยก
ตะบวย
พร้อมนะเตรียมตัว
โอเค
1 2 3ตะหลิว อ้าวยกตะหลิวทำไมฮะ คุณแอนยกตะหลิวซะแล้วนะครับมอบรางวัลกันเลยครับวันนี้คุณแอนแพ้ไปไม่เป็นไรรับจากกนกวรรณไป500 บาทเย้ ส่วนคุณแม่นะครับชนะไปนะครับแม่วาสนารับจากกนกวรรณไป 1,500 บาทเย้ นอกจากนั้นผมจะมีผลิตภัณฑ์กนกวรรณนะครับมอบให้ร้านละ1ชุดด้วยนะครับใครสนใจเป็นตัวแทนขายนะครับโทรได้ตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอเลยนะครับกนกวรรณรสเข้มเต็มเครื่องเทศครับ
ร่วมสนับสนุนโดยต้นตำรับเครื่องแกงไทยกนกวรรณรสเข้มเต็มเครื่องเทศ